สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ท่านใดอยากที่จะสมัครสมาชิกเป็นสมาชิก support ทางช่อง คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย แล้วก็พี่ค่าส่วนตัวยังเปิดรับอยู่ add ไลน์ทักแชทนะคะ QR Code อยู่ในหน้าช่องตรงโพสต์นะคะ ตรงแถบชุมชนหรือว่า community เลื่อนลงมาจะมี QR Code อยู่ ปรึกษาปัญหาหัวใจไม่สบายใจ อยากได้คำตอบ อยากส่องพลังงานเขาก็ add ไลน์ทักแชทมาได้เลย เดี๋ยวปิดรับแล้วจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้า 3 วันนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เขาคนนี้คิดถึงคุณค่ะ และไม่เคยลืมคุณไปจากหัวใจเลย เดี๋ยวเรามาดูซิว่าพลังงานในคลิปนี้เขาคนนั้นคือใครนะคะ ที่คิดถึงคุณและไม่เคยลืมคุณไปจากหัวใจของเขาเลยค่ะ เขาคนนั้นคือใครคะ คนที่คิดถึงคุณ ว้าว ราชินีไม้เท้าค่ะ 10 เหรียญ เขาเป็น passion ของคนคนหนึ่งที่แบบดูอายุมากกว่าคุณก็ได้ค่ะ เป็นคนที่มั่งมี มั่งคั่งฐานะดี มีมรดก มีทรัพย์สิน เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว เป็นธาตุไฟ ตัวตนของคุณเป็นธาตุไฟ เป็นราชินีไม้เท้า ผู้ซึ่งมีความเป็นผู้นำเก่ง สวย เซ็กซี่ ดูดี มีเสน่ห์นะคะ มีความอีโก้ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความคิดที่แตกต่าง ทำงานเก่ง active ทำนู่นทำนี่ คือเป็นคนมาดมั่นและมั่นใจ เชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง รักความยุติธรรม ชอบความยุติธรรม แข็งแกร่งหนักแน่น มีความใจร้อนนะคะ ก็คือพูดปุ๊บบางทีก็ทำปั๊บเลยแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรได้อะไรได้ว่องไวนะคะ 10 เหรียญ คุณอาจจะเจอใครที่เขามี power ที่สูงกว่า พลังงานที่สูงกว่าคุณ power คุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกว่า หรือคนคนนี้คุณกับเขาเคยคุยกันกะด้วยเรื่องของการมีลูก เคยคุยกันเรื่องของความสัมพันธ์ที่จริงจัง มองหาความสัมพันธ์ที่จริงจัง serious relationship กันนะคะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวนะ คือคุณอาจจะเคยคุยกับเขาคนนี้หรือรู้จักกับเขาคนนี้ แล้ว คุณอาจจะ ดูว่าเขาคนนี้เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณแตกต่างจากคุณมากๆ จริงๆด้วย เพราะเขาเป็น The Emperor ค่ะ 3 ดาบ 3 ดาบ เขาเป็นคนที่เป็น The Emperor Passion ของผู้นำธาตุไฟ นะคะ เมษสิงห์ธนู เขามีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณ อายุเยอะกว่าคุณมากๆเลยด้วยนะคะ อาจจะ10กว่าปีขึ้นไปด้วย มีความเป็นผู้นำระดับผู้นำระดับหัวหน้าระดับ CEO หรือผู้บริหารหรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือว่ามีลูกติดก็ได้ เป็นคนที่มีอดีตความรักความเจ็บปวด สามเศร้ามาก่อน เขาอาจจะถูกแทงข้างหลังมาก่อน นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ตอนนี้เขาสงบและนิ่งและมีความใจเย็นมากๆกับทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่มีความ มี standard ในความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนใช่คือใช่รักคือรัก และเป็นคนที่ เข้าใจสัจธรรมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย The Emperor ผู้นี้นะคะ ผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดความรักผ่านชีวิตที่ล้มลุกคลุกคลานมามากๆเลย เขาอาจจะสร้างตัวเองด้วย น้ำพักน้ำแรงของเขาตั้งแต่ศูนย์ก็ได้จนถึง การประสบความสำเร็จ เขามีความ เป็นคนที่มีความอบอุ่นนะคะ friendly ดูดีมีเสน่ห์มีความอบอุ่นมีความเป็นผู้ใหญ่ละนะคะ เป็นที่ support ดูแลให้กับลูกน้องหรือบริวารเขาได้เป็นอย่างดี นะคะ ดูเท่ดูมีเสน่ห์ดูอบอุ่น แล้วเป็นคนที่แบบดูอ่อนวัยหรือว่าสมวัยนะคะ แล้วก็เป็นคนฐานะดีด้วยนะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยมีประเด็นกับเขาคนนี้ด้วยก็เป็นไปได้นะคะ สามดาบมีประเด็นกัน คนทางไกล คนต่างชาติ The Chariot คือคนนี้เขาหรือคุณจะต้องมีอะไรที่เหมือนกับว่าคุณก็เคยอาจจะเจ็บปวดมาก่อน เขาก็เคยอาจจะเจ็บปวดมาก่อน และเขาคนนี้เป็นคนที่คิดมากคิดเยอะด้วยค่ะ คิดไปก่อน วิตกกังวลนะคะ ไปก่อน แล้วก็นิ่งเงียบมาก ชอบควบคุม คนรัก ชอบควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างอยู่ภายใต้ควบคุมของเขา ดูมีอำนาจ ดูมีออร่า ดูดี มีเสน่ห์ ชอบให้คู่รักอยู่ภายใต้ควบคุม คือต้องนิ่งไว้ก่อน ถ้าคุณมีความใจร้อน เป็นราชินีไม้เท้าผู้ใจร้อน ผู้ซึ่งจะต้องอย่างนี้ให้ได้ จะต้องอย่างนี้ให้ได้ คุณจะโดนเขาคนนี้นิ่งใส่คุณมากๆเลยนะคะ อาจจะส่งข้อความไปเยอะๆมากๆ เขาก็ไม่ตอบ <laughs> เขาก็ไม่ตอบนะคุณ ไม่ตอบไม่อ่าน อ่านแต่ไม่ตอบอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ รับรู้แต่ไม่ตอบนิ่งนะคะ ด้วยความที่ว่าเขามีเหตุผลแล้วเขามีความเป็นผู้ใหญ่ นะคะ เข้าใจโลกเข้าใจอะไรนิ่งสงบเพื่อ ดูสถานการณ์แล้วเก็บทุกรายละเอียดขี้หึงขี้หวงด้วย นะคะ และราชินีไม้เท้าเป็นคนที่ชอบแบบ เหมือนกับว่าถ้ามีอารมณ์ร้อนคือร้อน ร้อนแบบรุนแรง ร้อนแบบจะต้องแบบให้ได้นะคะ ปะทะอารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ เขาอาจจะพูดตรงๆ คนคนนี้ The Emperor พูดตรงๆค่ะ พูดตรงทำตรง เขาอาจจะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทำให้คุณรู้สึกว่า เสียใจ ร้องไห้ก็เป็นไปได้ คนคนนี้ ถ้าคุณคาดคั้นเรื่องของความชัดเจนกับเขา หรือว่าสถานะของกับเขาอะค่ะ เขาอาจจะพูดอะไรตรงๆกับคุณ แล้วทำให้คุณร้องไห้เสียใจก็ได้นะคะ แต่มันอาจจะไม่ใช่ความอะไรที่ เยอะขนาดนั้น แต่มันเวลาในช่วงของอารมณ์มันจะรู้สึกว่าเสียใจ แล้วก็ร้องไห้และผิดหวังในคำตอบของเขาว่าเขาพูดตรงทำอะไรตรงๆนะคะ แต่ คนคนนี้ The Emperor ผู้นี้เขามองความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่จริงๆ มองความสัมพันธ์แบบไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆ นิ่งๆ เงียบๆ ค่อยเป็นค่อยไป step by step ไลฟ์สไตล์แบบนี้ค่ะ มีการเรียนรู้ความสัมพันธ์ก่อนที่จะขยับสถานะเป็นคู่รักนะคะ และคนนี้ถ้าจีบคือจีบแบบ อาจจะจีบแบบเพื่อนหรือชอบคุณมากกว่าเพื่อนนะคะ จะให้คุณเป็นคนพิเศษ แต่ถ้าคุณจะเป็น ถ้ายังไม่ถึงเวลาที่เขาจะเป็นคู่รัก ถ้าคุณไปคาดคั้นเอาความชัดเจน จะไม่ได้กับคนคนนี้ อาจจะได้คำตอบมาตรงๆ ทำให้คุณเสียใจก็เป็นไปได้นะคะ เป็นเหมือนเป็นพลังงานของคู่ชีวิตได้ สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปในระยะยาวได้นะคะ The Chariot ทางไกลต่างชาติต่างภาษา คนคนนี้เขาไม่ถอยง่ายๆกับความสัมพันธ์นะคะ เขายังไม่เคยลืมเลือนคุณเลย คุณอาจจะได้รับข่าวคราวทางไกลจากเขาคนนี้ ก็เป็นไปได้ในอนาคตนะคะ สี่ถ้วย ความไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจ มันเป็นสิ่งที่นอยนะคะ เกิดขึ้น Two of Cups พลังงานของ Two of Cups พลังงานของ คุณอาจจะนอยเขา หรือเขาอาจจะนิ่งเงียบไปทำให้คุณนอยเขาก็ได้ พลังงานของ Two of Cups ค่ะ คนคนนี้คุณอาจจะเคยคุยเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัว หรือว่าการมีลูกมีบุตรไว้อย่างที่บอกนะคะ แล้วคุณกับเขาเป็นคู่ Twin Flame คู่ Soul Connection คู่ที่มีพลังงานเหมือนกัน คุณอาจจะมีความเป็นผู้นำเหมือนกัน ไลฟ์สไตล์เหมือนกัน ความคิดอะไรมันเป็นไปทิศทางเดียวกัน ครั้งแรกที่พบเจอมันรู้สึกว่าดึงดูด มันรู้สึกมีความผูกพัน รู้สึกว่าคนนี้คนที่ใช่ มันตกหลุมรักซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเดทกันแล้วคุยกันแล้ว มันรู้สึกว่าเข้ากันได้ดี แต่พอในแบบ 2-3 ครั้ง คือระยะเวลามันอาจจะไม่ถึงปีหรืออะไร อาจจะขอความชัดเจนหรือการพูดคุยความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ใช่อย่างนั้น ซึ่งเขาจะมองความสัมพันธ์แบบ อนาคตที่ไกลออกไปนะคะ เหมือนกับว่าเป็นพลังงานของการแยกทางกันเพื่อที่จะ กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เขาเป็นคนที่มองอนาคตความสัมพันธ์แบบระยะยาวมากๆค่ะ แล้วก็ก่อนอันนี้มันอาจจะอย่างที่บอกขอความชัดเจนแต่อาจจะยังไม่ได้นะคะ ด้วยความรู้สึกของเขาค่ะอาจจะยังไม่ได้พร้อมหรือว่าอะไรใบนี้จะออกมา3ถ้วย คนคนนี้คุณอาจจะรู้จักกับเขาผ่านเพื่อน เพื่อนแนะนำหรือในที่ทำงาน งานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริง หรือว่าคุณกับเขามีเพื่อนร่วมกัน และไลฟ์สไตล์ของ The Emperor ผู้นี้ขึ้นคู่กันหมายถึงว่าเขาอาจจะเรียนรู้คุณสไตล์เพื่อนไปก่อน เรียนรู้สไตล์เพื่อน เรียนรู้ที่รู้จักกันไปก่อน แล้วก็ชอบคุณมากกว่าเพื่อนด้วยนะคะ ซึ่งเขาจะเป็นคนที่ตรงๆทำอะไรตรงๆ แนะนำให้ดูที่การกระทำคำพูดของเขา แล้วก็ระยะเวลา ระยะทางจะพิสูจน์คนคนนี้ได้นะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันชัดเจนขึ้นหรือเปล่า หรือว่าอะไรจะเป็นยังไง คุณมีความแตกต่างกันเรื่องของ ทางไกลต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดน อายุที่ต่างกัน มีความแตกต่างกันมากแต่มีความลงตัว เหมือนว่าคุณจะเจอคู่ชีวิตแล้ว ในที่นี้คุณอาจจะเจอคู่ชีวิตแต่มีการแยกห่างและนิ่งกันออกไปนะคะ สามดาบคือความวิตกกังวลความเครียดในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าครอบครัวที่ หรือว่าบางท่านที่มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ค่ะ มีประเด็นกันนะคะ เขาก็อยากที่จะ ให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นพลังงานที่สวยงามมากๆ มีพลังงานของความเจ็บปวดเสียใจที่ทำให้ร้องไห้เจ็บปวดเสียใจกันเกิดขึ้น มีประเด็นในเรื่องราวของความรักนะคะ รอคอยการกลับเข้ามาเป็นครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะคะ และคุณอาจจะได้เจอกับใครที่เขามีความแตกต่างหยินกับหยางระหว่างคุณกับเขา แล้วก็แยกกันไปนิ่งกันไป รอคอยการกลับเข้ามาที่จะได้ปรับความเข้าใจพูดคุยกันเป็นคู่ชีวิต คุณอาจจะรู้สึกว่านอยกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้เป็นดั่งใจก่อนหน้านี้ และเขาคนนั้นก็ยังคิดถึงคุณไม่ลืมคุณ เพราะว่ายังมีการเหมือนกับงอนๆนิ่งๆกันอยู่นะคะ อันนี้ก็หมายถึงว่าการที่มีอุปสรรคในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ผ่านมา แล้วก็รอคอยอยากที่จะให้กลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์มีความสุขอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง และคนคนนี้ที่คุณอาจจะได้ พบเจอกับเขาอีก3ถ้วย คือเขาชอบคุณมากกว่าเพื่อนแน่นอน ถ้าไลฟ์สไตล์นิ่งๆ The Emperor แบบนี้ คุณอาจจะเจอคุยกับใครคนทางไกลอยู่ตอนนี้ก็ได้ คนต่างชาติที่ทางไกลที่จะได้มาเป็นโอกาสที่จะได้เข้ามาเดทกันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าเข้ามาคุยกันลองจีบลองคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะคุยกับเขาออนไลน์หรือผ่านอะไรก็แล้วแต่มันเป็นโอกาสที่ได้คุยได้จีบกันได้ปรับความเข้าใจหรือว่าปรับ ระหว่างคุณกับเขาในโลกแห่งความเป็นจริงอีกครั้งในอนาคตนะคะ Temperance ความแตกต่างความการลงตัวหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างในอนาคตที่จะมาถึงที่จะได้คุยได้ปรับความเข้าใจนะคะ ในความสัมพันธ์ ในอนาคตนั่นเอง การทิ้งระยะห่างบางคู่อาจจะได้กลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ บางคู่อาจจะรู้สึกว่ามีความคิดถึงกันอยู่ตรงนี้แล้วก็รอคอยนะคะ นี่คือพลังงานของ เขาคนนี้คิดถึงคุณและไม่เคยลืมคุณไปจากหัวใจนะคะ คู่ twin flame คู่ที่มีความแตกต่าง กันระหว่างคุณกับเขา เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานไพ่ที่สวยงามมากๆ เป็นได้ทุกธาตุดินน้ำลมไฟค่ะ เดี๋ยวมาขอ guidance ค่ะสัก หน่อยนะคะ จะออกมาเป็นอย่างไร เด็กถือถ้วย 10 ดาบ 6 ไม้เท้า เขาคนนี้เป็นคนที่แต่งตัวทันสมัยอย่างที่บอกค่ะ ถ้าอายุมากกว่าคุณก็ดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย หรือว่าอายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้ แต่งตัวทันสมัยขี้เล่นน่ารักดูดีมีเสน่ห์แล้วก็ friendly เป็นคนที่ชอบศิลปะชอบศิลปะชอบ art ชอบอะไรที่แบบว่าเป็นคนที่มีความสุขในตัวตนของตัวเอง ชอบทำนู่นทำนี่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นคนที่มีประเด็นกับคุณด้วยอย่างที่บอกนะ แล้วก็วันเวลาที่จะแบบเยียวยาความรู้สึกคุณกับเขาอาจจะไม่ได้ติดต่อกันแล้ว หรือไม่ได้ติดต่อกันเลย หรือว่าคุยคุยบ้างไม่ได้คุยบ้างอะไรแบบนี้ห่างๆนิ่งๆนะคะ มีการไปมาหาสู่กันอยู่ และอย่างที่บอกว่า อย่างที่บอกตีคู่กันแบบนี้บอกไปแล้วว่า ยังไงนะคะ กับ The Emperor นะคะ ตัวตนของคนคนนี้ ที่คุณอาจจะได้เจอไลฟ์สไตล์แบบ นิ่งค่อยเป็นค่อยไปแบบเพื่อนเนาะ แล้วก็คู่นี้ใช่ไหมคะ ได้บอกไปทุกคู่แล้วเนาะ 7ไม้เท้าคือคนคนนี้เขา เป็นคนที่หนักแน่นและจริงจัง เป็นคนที่ชอบอะไรท้าทายในชีวิตนะคะ มากๆเลย เท่ๆลุยๆ แล้วก็ไม่กลัวสิ่งใดนะคะ แม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือคนคนนี้ที่เขา คิดถึงคุณและไม่เคยลืมคุณไปจากหัวใจเลยนะคะ คนที่มีเรื่องมีประเด็นกันเล็กๆน้อยๆที่ทิ้งห่างๆถอยๆกันออกไปด้วย เหมือนกับเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวหายไปอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นการที่แบบคุยๆลองคุยกันลองจีบๆกันดูลองดูว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าอะไรยังไง เพราะฉะนั้นเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะเป็นเรื่องของคนสองคนและเป็นเรื่องของเวลาด้วยนะคะ ยิ่งรู้จักกันใหม่ๆยิ่งต้องใช้เวลาคุยกันให้มาก ถ้าคุยแล้วยังไม่ชัดเจนก็เราจะต้องเรียนรู้เขาให้มากกว่านี้ก่อนที่จะขยับเป็นคู่รักนะคะ เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่ายังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงกันแล้วมาเป็นคู่รักเลยมันยิ่งจะเจ็บปวดเสียใจค่ะ แล้วมันยิ่งแย่มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เป็นเรื่องของเวลา แล้วก็ใจเย็นๆค่ะ ไม่ต้องรีบเรื่องราวของความรักรีบไม่ได้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไป step นะคะ step by step นะคะ ทุกคนประมาณนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ